ก็มีความตั้งใจอย่างที่ท่านนายกได้พูดไปแล้วนะคะว่าระยะเวลาสั้นๆนี้เป็นระยะเวลาที่มีความท้าทายแล้วก็มีความสำคัญมากประเทศเราต้องเดินไปข้างหน้าไม่ว่าจะระยะเวลาสั้นแค่ไหน ดิฉันในฐานะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานมาหลากหลายรวมถึงงานระหว่างประเทศมาด้วยเช่นกันตั้งใจจะนำเอาประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดมาทุ่มเทให้ในระยะเวลาสั้นๆนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทุกคน ทุกคนนะครับ ได้รับการส่งชื่อไปตรวจสอบประวัติ ในทุกๆด้านอยู่แล้ว คนที่ตรวจสอบ ก็เป็นหน่วยงานที่เป็น องค์กรอิสระหรือเป็นหน่วยงานที่จะต้อง ดูแลในเรื่องของ ทะเบียนประวัติอะไรต่างๆถ้าเขา ตอบมามันก็ เป็นอย่างไรก็อย่างนั้นก็ยืนยันถ้าคนมีปัญหาก็เป็นไม่ได้